จุดชมวิวของแม่น้ำสิวารีนะคะ นี่คืออ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนเก็บน้ำของแม่น้ำของจอร์เจียที่ภูเขาที่ไปเที่ยวมาค่ะภูเขาหิมะไหลมาบรรจบกันตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเก็บน้ำ <coughs> แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ขายของจุดให้ถ่ายรูปเก็บเงินนะคะ รูปหัวใจรูปชิงช้า รูปตะกร้ากระเช้าเนี่ยต้องเสียเงินค่ะ และร้านขายของฝากที่ระลึกของที่นี่ ขายหมวกขนแกะเสื้อขนแกะ แล้วก็มีของฝากของที่ระลึก มีร้านกาแฟ มีกาแฟ กาแฟ sand coffee ค่ะ sand coffee ก็คือกาแฟที่คั่วด้วยทรายค่ะ แล้วก็มีของขายเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็กาแฟที่เขาคั่วด้วยทรายนะคะ กาแฟตุรกี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บน้ำเป็นเขื่อนนะคะอันนี้ธงชาติจอร์เจียนะคะ จะสีขาวแดงสวยมากค่ะ บรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าสดใส เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะคะ